ว่าไงวัยรุ่น พร้อมที่จะเรียนดนตรีกันหรือยัง
สวัสดีครับ ในสัปดาห์นี้เราจะมาฝึกร้องโน้ตพร้อมปรบมือในเพลงวอนลมฝากรักกันครับ ก่อนอื่นเราไปดูโน้ตเพลงกันก่อนนะครับ ยังจำกันได้อยู่หรือเปล่า โน้ตดนตรีไทยในหนึ่งบรรทัดจะมีทั้งหมด แปด ห้องเพลง ในแต่ละห้องเพลงจะมีจังหวะย่อยทั้งหมด สี่ จังหวะย่อย จุดที่อยู่เหนือตัวโน้ต หมายถึงโน้ตตัวนั้นจะมีเสียงที่สูงขึ้นกว่าปกติ สำหรับในเพลงวอนลมฝากรักนี้นะครับ เราจะพบกับโน้ตที่มีเสียงสูงขึ้นกว่าปกติได้ในบรรทัดที่หนึ่ง บรรทัดที่สาม บรรทัดที่สี่ และบรรทัดที่ห้า เดี๋ยวเราลองไปฝึกปรบมือพร้อมร้องโน้ตกันนะครับ
โด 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 ลาซอนมี มี ลา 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 ซอนมีซอนมีเล เล โด เลโด เลมีซอนมีซอนลาโดลา ลา มี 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 เลโดเลโดลา ลา โด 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 ที เล โด
โน้ตเพลงวอนลมฝากรักนี้ค่อนข้างที่จะยาวเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น ฝึกร้องโน้ตพร้อมปรบมือตามคลิปวิดีโอนี้บ่อยๆ สัปดาห์นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ